ก่อนครับครูประสานครับพักเสียงก่อนครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะครับได้มาเป็นประธาน ในการเปิดและปล่อยขบวนแห่ ซึ่งตอนนี้ท่านก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับตอนนี้ท่านกำลังเข้าไปสักการะองค์พระศรีมหาธาตุ ก็รออีกไม่นาน
เทศบาลตำบลบ้านธาตุยินดีต้อนรับ
รถนั่งผ่านพ้นไปแล้วนะครับขอความกรุณาท่านตามก็จะปูจะคนสองคนไปเป่าซ้อยซอยกันซอยรถผ่านแล้วก็พี่ ทุกปีนี่ง่ายแล้วคือบอกมีแต่เพิ่น ก็ขอบคุณนะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ฮัลโหลยินดีต้อนรับนะครับรถครับสู่วันขอขอบุคลากรท่านท่านนะครับไป มอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์
อำเภอเพ็ญ และคณะกรรมการจัดงาน ตำนานม้าคำไหล จังหวัดอุดรธานี อันได้แก่ เทศกาลแข่งเรืออำเภอ ในระหว่างวัน รวมเจ็ดวัน โดยราษฎรที่แสนบั้งไฟล้าน ถวายเจ็ดสิบบั้ง ในนามของชาวท่านปลัดจังหวัดอุดรธานี
ห้าสิบแปด ขอกราบเรียนเชิญ
สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านธาตุ เขตอำเภอเพ็ญทุกท่าน และพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเพ็ญที่ได้มาเป็นประธานในพิธีไฟล้านบนบ้านธาตุอำเภอเพ็ญเป็นประธานแทน จึงขอ องค์การบริหารส่วนจังหวัด แข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านและประเทศอื่นๆได้ ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดี ทำให้ลูกหลานเรา
สัญลักษณ์งานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับป้ายแพร โดยใช้โคมลม นะฮะ ลำเลยนะครับลำเลยนะครับ ท่านนายประเพณ ส่วน ท่านผู้ว่าการภูธรประเพณนะครับท่านสมาชิกสภาจังหวัดอุดรธานี ชุมแรงมาปี ปรบมือนะครับ โดย เป็นบั้งไฟข้างบน